อ่ะวันนี้นะครับพาหนุ่มอาร์ตมาเอาแซลมอนตกปลาดุกนะครับมาทำ challenge ไหนดูดิแซลมอนนี่มันเป็นหนังของมันนะครับ หนังปลาแซลมอนนะมาตกปลาดุกนะครับหนุ่มอาร์ตถ้าทำ challenge นี้ไม่สำเร็จจะไม่กลับสมุทรปราการใช่ไหม เอาตอบก่อนตอบเร็ว
ใช่ครับ
เอาใช่ครับนะจะไม่กลับสมุทรปราการนะครับนี่เราจะต้องทำ challenge วันนี้ให้สำเร็จนะครับ ตกปลา
ไม่เกี่ยวเท่าไหร่มันแบบมันดื้อ
นี่ไงเกาะเกาะเข้าไปนี่เลยเกาะเข้าไปเกาะแล้วทำยาวๆให้มันกินลึกๆส่งสายมันค่อยอยู่นี่เกาะเกาะเออเกาะเข้าไปเลย
ตอนนี้เหรอ
ไม่ใช่เกาะเกาะเข้าไปเลยนี่นี่เกาะหนังตรงนี้เออ เกาะเข้าไปเลยนั่นแหละ
อืม
เออนั่นแหละ แล้วก็ม้วนเกาะอีกนิดนึง
อืม
ไปตีเลยคันแรกประเดิมก่อน คันแรกเนี่ยตีเนี่ยตีลงไปใกล้ๆเนี่ย เออตีแล้วก็วางไว้ตรงนี้ไม่ต้องลงไปตีอยู่นี่เลยตีใกล้ปลาดุกอะถ้ามีตัวมันกินแน่นอน เออไว้แค่นั้นแหละปล่อยเลย มีตัวเดี๋ยวมันกินแน่นอนวางคันครับเดี๋ยวรอนะ
เปิดเบรกอะ
อะไรนะ
เปิดเบรกหรือเปิดหน้าหรอก
เปิดเบรกไว้ก็พอแล้วมั้งเปิดเอาหวานๆไว้ อ่ะเดี๋ยวมารอชมผลงานครับ